แอมอยากกินของอร่อยแถวเกษตรอะแถวแถวเนี้ยแถวแถวออฟฟิศเราเนี้ย
จ๋า นี่นี่นี่ไงแถวเกษตรใช่ไหมแอมพามาร้านนี้เลยเพิ่งเปิดใหม่แล้วก็รู้จักกับเจ้าของร้านบอกเลย
อุ้ยรู้จักเลยเหรอ
ใช่คือแบบสนิทกันมาตั้งแต่เกิดเลยคลานตามกันมาก็ไม่ใช่ขนาดนั้น
จริงเหรอ
<laughs> คืออยากจะบอกว่าร้านนี้นะเขาเพิ่งเปิดใหม่มีหลายสาขาแต่ที่เลือกมาสาขานี้เพราะเปิดใหม่แล้วก็มีเมนูใหม่ๆโดยเฉพาะขนมหวาน
จริงเหรอ
จริง
อร่อยขนาดไหนเนี่ย
อร่อยถึงขั้นพรีเมียม high-end เกรด A บวกก๊อปหลายๆอันอะ
จริงเหรอ ร้านสวยมากเลยอะดูดิ
ใช่ไหมใช่ไหมเห็นไหมนี่แค่การตกแต่งนอกร้านนะนี่ยังอาจจะแบบว่าไม่เสร็จสมบูรณ์เป๊ะเท่าไหร่
เออ ร้านเพิ่งเปิด
ใช่เพิ่งเปิดใหม่เลยแต่ข้างในนี่อยากจะบอกว่าน่านั่งแล้วอาหารน่าทานแถมของหวานอร่อยมากๆการันตีด้วยปากแอม
เป็นไง อย่างนี้เข้าเลยปะ
ไปช้าอยู่ใหญ่ <laughs> มาแล้ว
เอาแอมแล้วคนนี้ใครอ่ะ
นี่เลยนะคะเป็นพี่ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของขนมหวานและที่สำคัญคือเป็นคนออกแบบร้านด้วยเดี๋ยวให้แนะนำตัวดีกว่าว่าชื่อพี่อะไร
เออ ค่ะ
ก็ชื่อจ้ำนะครับ
ค่ะ
นริศรสมสวัสดิ์
โอ้
อ่า
ครับผม
จริงๆแล้วพี่จำนี่เป็นเจ้าของร้านโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
นะคะ
จริงๆแล้วก็สาขานี้ให้น้องชายเขามาเปิดอะครับ
อ่
อ๋อ
ของผมก็จะเป็นเอ่อเปิดร้านสาขาหลักที่เชียงใหม่อยู่
า
โอ
เขาเปิด้เปิดสาขาแรกอยู่ครับผม
คือจะเป็นเหมือนผู้ริเริ่มแล้วก็ดูแลอยู่ทางทางด้านนู้นก็คือเชียงใหม่
ริเริ่ม ก่อตั้ง
ครับแล้วก็จะเป็นคนที่คิดสูตรอาหารกำหนดสูตรออกแบบอาหารทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
โอ้โห
ส่วนนี้ก็จะออกแบบร้านมาให้อะไรเงี้ยนะครับ
แสดงว่าพี่ตั้มก็ชอบ <coughs> การทำอาหาร
อ๋อใช่ครับชอบตั้งแต่อายุหกขวบแล้วครับ
โอ้โหหกขวบเราทำเลย
โอ้โหหกขวบทำอะไรเนี่ย ดีดยาง
อะไรไม่ได้เลยเออ
ดีดยาง
ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
คือจริงๆแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะรอดมาได้ไง
อืม
เพราะว่า
<laughs>
ต้องต้องปีนเตาแก๊สขึ้นไป
อ่า
แล้วก็
จริงเหรอ
ทอดไข่
ทำเอง
แล้วทำเองแล้วผู้ใหญ่ไม่มี
โอ้ย
คือถ้าตอนนั้นถ้ามันตายก็คงตายไปแล้วถ้าไฟไหม้บ้านบ้านไหม้ไหม้ไป
เออจริง
โอ้เก่ง
แล้วอะไรเงี้ย
แต่ดันแต่ดันแบบว่าแบบมีพรสวรรค์ใน
เนอะ รอดมาได้ไง
เรื่องนี้ไงเรื่องของการทำ
อาใช่
<laughs> อ่ะ
อาหารไง
อืม
พอพูดถึงเรื่องของเมนูขนมหวานพี่จ้ำก็เป็นคนคิดค้นและเมนูที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้พี่จ้ำก็คิดค้นด้วยชื่อว่าเมนูอะไรคะ
มีช ชื่อว่าบัวลอยทันสมัยนะครับ
บัวลอย
บัวลอยทัน
อืม
ทันสมัย
สมัยหน้าตาเป็นยังไงบ้างไหนอธิบายรูปร่างของหน้าตา
เออ คือจริงๆแล้วอะ
ค่ะ
จานเนี้ยมันเป็นออกแนวเป็น Modern Thai Cuisine
อ่
ค่ะ
นะครับ
า
คือเราเอาอาหารไทยมาพัฒนาต่อ
ค่ะ
ต่อยอดขึ้นมา เพราะว่าอาหารต้องมีการพัฒนา ถ้าไม่พัฒนาอาหารนั้นก็จะตาย ก็
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่เนาะ
เหมือนเป็น ใช่ แล้วมันอาหารนั้นก็จะหายไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เราก็เอามาพัฒนาต่อ
ค่ะ
มีอะไรบ้างอะคะนี่คืออะไร
นี่ ในจานนี้เราแน่นอนว่าพระเอกก็ต้องมีบัวลอย
ถูกต้องเขาชื่อว่าบัวลอย
ค่ะบัวลอย
ใช่ เออ แต่นี่มันอาจจะจมนิดนึงนะ
<laughs> พอด
ไม่จมหรอกไม่จม
ี อิ่มไงอิ่มเอิบ
อา
นะ
น้ำ
ทีนี้พอดีว่าตอนจานนี้เราเอา concept ของบัวลอยไปรวมกับ concept ของขนมโค
เขา
อา
บัวลอย
กับขนมโค
บวกกับขนมโค
เออ marriage กัน
มันมาเจอกันยังไงคะเนี่ย
เออ
แต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs>
<laughs> คือคือแป้งมันก็จะเป็นแป้งบัวลอยคือแป้งที่ถ้าเป็นสีเหลืองก็จะเป็นฟักทองผสมไปในเนื้อแป้งใช่ไหมครับ
ฟักทอง
อ่าใช่ค่ะ
สีม่วงก็ผสมเผือก
อัญชันป่ะ
เผือกอ๋อใบเตยไหมคะสีเขียว
สี สีเอ่อ สีเขียวเป็นใบเตยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เผือกเผือกและอัญชันนะครับ
อ๋อ อ่า
นี้ข้างในก็จะมีไส้เขาเรียกว่าไส้กระฉีก ก็เป็นขนมไทยโบราณที่จะเป็นมะพร้าวขูด
ไส้กระฉีกเป็นเหมือนแบบ ผักมะพร้าวขูดอ๋อ
แล้วก็เอาไปผัดใส่น้ำตาลปี๊บอะไรอย่างเงี้ยงาแล้วก็อบควันเทียน
คุณพระไม่เคยกินบัวลอยที่มีไส้ละเอียดแล้วก็แบบใส่ใจเยอะขนาดนี้เลยปอย
อยากกินแล้วอ่ะ ใช่ใช่ใช่
แต่ช้าก่อนนะครับมันมีอีกนะ
ฮะ
มี
ครับ
ยังมีอีก
อีก
ครับ แกนกลางเนี่ยเรามีถั่วตัดใส่เข้าไปอีก
มีแกนกลางด้วยคุณพระขยี้อะไรขนาดนี้
มันเหมือนแบบฟอเรโรโรโชที่มันมีอะไรหุ้ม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 
นี่มันล้ำ
ใช
หุ้ม
กว่า
่
นี่นี่นี่อัน
จริง
เรา
นี้เป็นมีครกมาให้ด้วยทำอะไรคะมา
นี่ก็ สำหรับคนที่
ให้ตำอะไรคะ
น้ำพริก
ชอบที่มีความมันอยู่ในหัวใจ
มีความมัน
ค่ะ
ก็ก็ต้องบดใช่ไหมครับ
บทขยี้
บดเออ
บดขยี้
มันคืออะไรครับมานั่ง
ง
ถ้าเกิด
บดยาเหรอคะ
า
ไม่พอใจใครก็นึกถึงหน้าคนนั้นแล้วก็บดเข้าไป
โอ้นอกจากกินแล้วยังใส่อารมณ์ได้
บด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 
อา ใช่ๆแล้วเสร็จแล้วจะเอาใส่ไปนี้ก็ได้หรือว่าจะใส่โรยกับบัวลอย
จาน
อ๋อ
ทานก็ได้ใช่ไหมครับเพิ่มขึ้นขึ้นมาคืออันนี้เราก็มีของกินคู่กันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะมันมา mix กันได้ไง white choc
อ้าว
กับบัวลอย
ไม่ครับ White Choc มันแค่พระรองครับพระเอกอยู่ด้าน
ค่ะ
อ๋อ
ใน
มีพระเอกข้างในอีก
ใช่ข้างในคือเอ่อขนมตุ๊บตับ
อู้
นะครับซึ่งเป็น
ยสมัยสมัยตอนเด็กๆชอบ
ใช่
ใช
มากชอบมากที่มันเป็น
ชอบ่
อา
ถั่ว
ใช่มันมันมากมันอยู่ข้างใน white choc เหรอคะ
ใช่อ ยู่ข้างใน White Choc
โอ้โหพูดขนาดนี้ขอ
ไม่รอไม่เห็นภาพแล้ว
ขอสักคำได้ไหมคะ
มันไม่เห็นภาพอะค่ะ
วิธีการทานยังไงคะพี่ตั้ม
วิธีการทานก็
ช่วยแนะนำหนูหน่อยหนูมีจานมาให้ค่ะ
ได้ๆคือในนี้เราก็มีใส่ทั้งไอ้
โอ้โห
มะพร้าวอ่อน
อุ๊ยหนูรู้แล้วทำไมมีแกนกลางและแกนเล็ก
ค่ะขอบคุณค่
โทษนะครับ
หนูอยู่ใกล้ทำไมตักให้คนไกลล่ะคะ
ะ
อ๋อโทษๆๆๆครับ
ล้อเล่น
ไม่ต้องให้ผู้ด้อยโอกาสก่อน
โอ้ยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้โอ้โหรู้แล้วทำไมมันใหญ่มาก
โทษนะครับ
เฮ้ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อืม
มีเผือก
มะพร้าว
เผือก
มีแห้วอะไรอย่าง
เผือก
โอ
เงี้ยนะครับให้
ขอส้มหวังได้ไหมคะไม่อยากแห้วแล้วชีวิตนี้
อืม
แล้วก็
อ๋อ
เราจะทำการดูข้างใน ที่เจ้าได้บอกว่ามันจะมีหลายอย่างผสมกันตั้งแต่ที่เป็นมะพร้าวเนาะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนเขาเรียกว่าน้ำตาลปี๊บใช่ไหมคะที่คล้ายๆว่าอยู่ใน
ครับ อ๋อ
ผัด
ขนมโคมันจะเรียกว่าอะไร
คือมันเป็นเป็นไส้กระฉีกก็คือเป็นมะพร้าวที่เอาไปผัดกับน้ำตาลปี๊บใช่ใช่
อ่ะ ผัดมาแล้วอ๋อแล้วก็มีแกนกลางอีก
ใช่ ครับ
มาดูกันดีกว่า
ใส่ถั่ว
finale ค่ะขอฉีกเลยละกัน
โอ้
โอ้โหนี่มันคือบัวลอยลาวาหรือเปล่าเนี่ย
ยอด แอมต้องกินทั้งคำ
คืออยากกินนะทั้งคำเนี่ยแต่ก็แบบไม่รู้จะหน้าออกมายังไงไงเดี๋ยวขอก่อนนะคะคำแรก
ได้เลย
<laughs> ขอขอสักคำมือไม้นี่สั่นมากคือไม่เคยกินบัวลอยที่แบบ
โทษนะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเติมให้นิดนึง
โอ้โห
เพื่อรสชาตินิดนึง
จะย้ำอะไรขนาดนี้มันจะฉ่ำกันไปหมดแล้วนะคะ
อยากลองอันนี้
ขอเลยละกัน
หยิบเลยครับใช้มือได้เลย
อันนี้ใช้มือได้เลย
อืม
เป็นไง
อือหือ
คุณพระปะ
อันดับแรก
ค่ะ
น้ำบัวลอยหอมมาก
อืม
คือทำออกมาได้หอมมันก็ไม่หวานเกินไป
เฮ้ยไม่เชื่อ
นี่นี่เราเจอถั่วตัดแล้วเมื่อกี้บอกเลยว่าต้องพาไปให้ชาวต่างชาติได้ลิ้มรส
อือหือ
ใช่
ติดใจแน่นอน
อันนี้ใช้มือได้เลยครับ
ไอ้นี้ใช้มือได้เลยเหรอคะ
ใช้มือได้เลยหยิบเลย
งานถนัดเลยค่ะใช้มือเนี่ย
อืม
อือหือ
เฮ้ยคุณไม่ชอบเลยอะไม่ชอบกินขนมไทยเลยอ่ะ
โอ้โหไอ้นี้หมดหมดไปทั้งลูกคืออะไรไอ้นี้กินได้เป็นคำเลยเหรอคะ
ใช่แล้วกินเลย
อือหือ
อ้ำ
อือหือคุณพระ
เดี๋ยวเราตักให้ดูดีกว่า
อร่อยจริงๆ
บัวลอยเจ้าพระยา
เฮ้เฮ้ไม่จากกันเร็วเกินไปอ้าวไม่ร้องต่อละคุณผู้ชมค่ะที่ร้าน Mix Restaurant and Bar ของเรานะคะมีรางวัลกันมาค่ะน้องแอมช่วยถือเดี๋ยวให้พี่จำอธิบายดีกว่าว่าแต่ละอันนี้คือยังไง
โอ้โห แล้วขวดเยอะมาก
ตัวรางวัล Travel Asia Award นะครับ
ค่ะ
นี่ค่ะ
ก็สามปีซ้อน
สามสิบสี่สิบห้า
สามปีซ้อนโอ้
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
อือ
อืม
นะครับ
หือยิ่งใหญ่
ของปีปีที่ผ่านมานี่เราติด Top ห้า เอเชีย
อุ้ย
top five
หมายถึงในสำ นักของทั่วเอเชียนะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ้โห ไม่ธรรมดา ที่สำคัญนี่ยังมีอะไรอีกคะข้าง
เรา นี่เป็นรางวัลที่น่าจะมีเราให้การยอมรับมากที่สุดในประเทศไทยละคือ
ๆอืม
ค่ะ
Thai Best Restaurant นะครับ
ค่ะ
จัดโดยนิตยสาร Tatler Magazine
อื
ตัวนี้นี่ได้มา
ม
สี่ ปีซ้อนนะครับ
โอ้โห
สองพันสิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็
สิบห้า
สิบห้า นะครับ
วงในวงใน
ปัจจุบันกันเลยทีเดียว วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งพี่เอกเนาะเมื่อกี้แล้วก็พี่จำมากๆนะคะ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณ Mix Restaurant and Bar นะคะ ที่ให้สถานที่ในการถ่ายทำและให้เรามาเหมือนตะลุยในการกิน
ใช่อร่อยมาก
ใช่ แต่เมนูของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ตอย ยังมีอีกหนึ่งเมนู
ใช่แล้ว
มันคือเมนูอะไรนะคะ
คือข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียน
ยังไม่จบ
ยังไม่จบอีก
เสิร์ฟกับไอศครีมทุเรียนไนโตรเจน
โอ้
โอ้โห
อยากกินแล้วอ่ะรอรอแล้วอ่ะรอแล้วอ่ะ
ไอศครีมทุเรียนไนโตรเจนมี
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทำเองเลย
โอ้ย
อุ้ย
ให้ทำด้วยเหรอ
จริงเหรอ
เอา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 
เอาเอาเอาจริงเหรอคะทำยากไหมคะ
ไม่ยากครับ
จริงเห
ไม่ยากเดี๋ยวเรา
แต่ถ้า
รอ
ทำกันตรงนี้เลยไหม
ถ้าได้รับอันตรายขึ้นมานี่อาจจะไม่รับผิดชอบ
เอานั่นไง หนูเพิ่งบอกว่าเจ้าของร้านที่นี่ใส่ใจทุกรายละเอียดอยู่แต่ว่าทำไม่ยากใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเป็นว่าเรากำลังรออยู่อยู่ในขั้นตอนการผลิต
อืม ทำไม่ยากครับไม่ยาก
เพราะว่าที่นี้สดใหม่มากๆ ที่เรากินก็เพิ่งทำมาสดๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามได้ค่ะ
พักเบรกกันสักครู่นะคะ เพื่อนๆ คงเคยเห็นเมนูอาหารที่ใช้ไนโตรเจนเหลวมาเป็นส่วนประกอบทำให้อาหารเย็นจัด วันนี้ชีฟเชฟจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับไนโตรเจนเหลวกันค่ะ ไนโตรเจนเหลวคือไนโตรเจนที่ได้จากการทำให้อากาศกลั่นตัวกลายเป็นของเหลว แล้วผ่านเข้าสู่หอกลั่นทำให้ได้ไนโตรเจนอยู่ในสภาวะของเหลวที่เย็นจัด ไนโตรเจนเหลวเป็นสารไครโอเจนที่ความดันบรรยากาศมีจุดเดือดที่ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหก องศาเซลเซียส ในอุตสาหกรรมอาหารนิยมใช้เป็นตัวกลางในการแช่เยือกแข็ง อาหารแบบไครโอจีนิก โดยการจุ่มหรือฉีดพ่นให้สัมผัสกับผิวหน้าของอาหาร ทำให้อาหารแข็งตัวอย่างรวดเร็ว จึงต้องเก็บไนโตรเจนเหลวไว้ในถังที่ทนแรงดันสูงนั่นเองค่ะ
มาอีกเมนูหนึ่งแล้วอันนี้เป็นข้าวเหนียวทุเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ บวกกับ
ข้าวเหนียวทุเรียน
ไอศครีม
ไอศครีม
ไนโตรเจน
ไนโตรเจนทุเรียน
อือหือ
อืมเป็นยังไงอะทำยังไงดีกว่านี่มันไม่ไม่ใช่ไอติมแน่นอนอะมันเป็นน้ำเหลวๆมันเป็นไอ
คือ ยิ่งใหญ่มาก
เอา
ติมได้ไง
ก็เดี๋ยวก็จะเป็นไอติมไง
จริงเหรอแต่ก่อนที่จะไปทำไอศครีมไนโตรเจนทุเรียน
อืม
เดี๋ยวมาดูนี้ดีกว่าเนอะ
แนะนำส่วนประกอบ
เพราะว่า มันดูแบบมีหลายแบบเหมือนของเล่นมันเยอะนะคะ มีอะไรบ้าง
มี prop มี prop
มีพร็อพมอ
อืมมี prop อืม ข้างในนี้ก็เป็น เป็นทุเรียนแบบ ข้าวเหนียวทุเรียนแบบดั้งเดิมอะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูแล้วใส่น้ำอัญชันเป็นข้าวเหนียวอัญชันก็ทำกันทั่วไปนะ
อืม อ๋อ อืมอะค่ะ
เออแต่เอาใครอาจจะ present อยู่ในขวดโหลอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่ทั่วไปจะอยู่ในถ้วยนี่
แล้ว
ในจาน
ขวดโหลกันเลยทีเดียว
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำไอศกรีมกัน
<laughs> อ่า
ค่ะ
ทำนี่ก็นี่มันจะทานแบบอุ่นๆร้อนๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ทานแบบเย็นๆก็เป็นการแบบทานร้อนสลับเย็น
อ่า มันน่ากินเนาะแต่ตอนนี้เรายังขาดไอศกรีมไนโตรเจนทุเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ ทำยังไง
ใช่ก็
อันนี้ต้องทำ
ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองได้
จริงเหรอ
นะครับเดี๋ยวอืม
เริ่มจากอันนี้ก่อนไหม
ได้เลยแต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแล
ภายใต้การดูแล
ภายใต้การดูแล
ผู้เชี่ยวชาญเลยนะ
อ่ะ ให้ให้ท่านแอม
เอ่อ นั่นไง
เสร็จสิ้นนะครับแต่ว่ายังไม่จบกระบวนการ
อ้าวยังไม่จบอีกเหรอ
ค่ะ
ใช่ อ่ะใครอยากชิมคนแรกยกมือ
เขา
อ่าทางนี้ก็
<laughs> ตอยก่อน
มีสองมืออะ
<laughs> ลองเลย
<laughs> ตอยยกสองมือให้สิทธิ์
ทำยังไงคะ
เดี๋ยวเราคลุกนะครับอันนี้เราจะมี
ตอย
เอ่อแผ่นแผ่นเฟยตินแผ่นเฟยตินมันก็คล้ายๆทองม้วนกรอบๆอืมแล้วก็จะมีข้าวพองตกแต่ง
ในนี้มีอะไรบ้างคะ ค่ะ เป็นกรอบๆค่ะเหมือนที่ร้านเค้ก
อ๋อ
อืม
เฮ้ยตอยเป็นผู้รู้ด้านนี้อ่ะ
ของหวานไง
<laughs> อ๋อนี่เอามาคลุกกันเหรอคะ
ใช่ดอกไม้ที่ทานได้นะครับดอกเล็บมือนางดอกไทย
ค่ะ
อืม
ๆทานตัวนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ทานเย็นก่อน
ให้ให้ปากเรามีความเย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยทานอุ่นๆกัน
เดี๋ยวนะขออนุญาต
ชิมก่อนแอม
ตอยอ่ะตลอดเลย
อืมมันนุ่มอะมันรู้สึก
จริงเหรอ
มันมันเหมือนไอติมแบบมันนุ่มๆอะกรอบคือมันแบบ
กรอบๆนิดนึงใช่ไหม อืม
อิจฉาเห็นหน้าตาตอยเมื่อกี้แบบว่าคุณพ่อ
กินกินกิน เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยมาดูแอมนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนยังยังไม่หยุดอีกตัวนี้โอ้โห
อร่อยเนาะ
โอ้ย
อร่อย
อร่อยมาก
เลยอ่ะบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยอร่อยมากเลยยังคือแบบ
อร่อยไหมอืม
กินไปแล้วแบบทั้งเย็น
มันหอมทุเรียนอ่ะ
ทั้งหอมทุเรียนแล้วก็บวกกับเนี่ยที่ยังคลุกไปเมื่อกี้ เฮ้ยมันฟินอะดูเด็กสองคนนี้สิเอาจานตักให้กับบุฟเฟ่
ทานต่างกับบุฟเฟ่ต์เนาะ
อ่ะนะคะ นี่เป็นแบบว่าผสมกับข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวมูนใช่ไหมคะเขาเรียกว่าข้าวเหนียวอะไรนะคะ
ข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับ
อ๋อ แล้วก็เขี้ยวงู
เออแล้วก็ใส่ใส่น้ำอัญชันด้วยอะไรเงี้ยกะทิอะไรเงี้ย
อัญชันแล้วก็มีนี่ทุเรียน แล้วก็มีเป็นหัวกะทิจะได้ฉลาดฉลาดงำ
ใช่ อืม เด็กหัวกะทิเนาะโอ้โหเพิ่งตามมุกทันนะเนี่ย
อืม <laughs> หอมมากข้าวเหนียวนิ่มมาก เป็นเมนูขนมหวานสองอย่างที่ แตกต่างกันแต่อร่อยแล้วก็
อืม
create ได้อย่างลงตัวมาก
เลิศอะเลิศอะบอกเลย
อืม โอ้โห ฟินขนาดนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
อืม
ร้าน Mix Restaurant and Bar มากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณทั้งเจ้าแล้วก็พี่เอกมากๆนะคะ
พี่เอกด้วย
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็มาเอ่อออกทำเนอะลงมือทำเนรมิตนะคะ
ค่ะ ทำ เนรมิต
วันนี้แม่
อันนี้ยังเหลืออีกถังนึงเดี๋ยวขอเอาไปบ้าน
เอ้ย ใจเย็นๆนะคะ แต่พิเศษสุดๆเลย สำหรับคุณผู้ชมเนาะที่ใครที่ได้ดูรายการอ่าชีฟเชฟของเราถ้าอยากมาทานร้าน
ค่ะ ชมอยู่นะคะ
Mix Restaurant and Bar ที่นี้มีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้มีโปรโมชั่นเปิดสาขาใหม่
ค่ะ
อ่า
ของที่ร้านนี้
ค่ะ
ครับ
โปรโมชั่นยังไงบ้างคะ
แจ้งว่าเป็นแฟนของรายการชีฟเชฟนะครับ
ชีฟเชฟ
<laughs> ก็ ลดทันทีค่าอาหาร สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
สิบห้าเปอร์เซ็
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นต์โอ้โห คือแบบดีงามเลิศเลย
เฉพาะ มีมีมีหลายสาขาด้วยใช่ไหมคะ
หลาย
ร้าน
อืม
สาขา
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่เนื่องจากสาขานี้เปิดใหม่เลยฉลองสาขานิด
ใช่
ใช้ก็ได้จนใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่เอ่อสิบห้ากันยายน
นึง
โอ้
โอ
โอ้เคค่ะ
นะครับ
โอ้โห ก็มีตั้งหลายวันนะคะ แต่อย่าพลาดเมนูดีๆ
ครับ
แบบนี้ร้านอาหารที่ดีเลิศขนาดนี้นะคะกับ
ค่ะ
Mix Restaurant and Bar นั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมร้านอาหาร Mix Restaurant and Bar ยังไม่ได้มีแค่ที่นี้ที่เดียว มีอีกหลายที่ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ตรงนี้คือตรงเกษตรเปิดใหม่
มีเยอะครับ
อ่า
อืม
ก็ถ้าที่กรุงเทพนี่ก็ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นก็ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ถ้าเอาลดราคาก็มาที่นี่ก่อนละกัน
โอ้
อ่า
นี่ก็ที่เรายืนอยู่นี้ก็สาขาเกษตรนวมินทร์อยู่ห่างจากมอเกษตรประมาณสัก
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบเมตร
ใช่ค่ะถ้า
ค่ะ
นะครับติด
สังเกตก็เนี่ย
ติดกับธกสสำนักงานใหญ่
อื
นะครับอยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะ
ม
ค่ะ
ครับแต่ถ้าที่อื่นในกรุงเทพเราก็จะมีที่
อ่าใช่ค่ะ
Terminal ยี่สิบเอ็ด ชั้นห้า
อ่า
สยามสแควร์วันชั้นห้า
ค่ะ
ค่ะ
มีอยู่ที่
ช็อปเบล
เออใช่คอนโดเบลชั้นหนึ่งนะครับโครงการเดอะช็อปนะครับ
อ่า คอนโดเบล ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับท่านที่อยู่ที่จังหวัดโคราช
ค่ะ
สามารถไปทานได้เหมือนกัน
โคราชนครราชสีมามีด้วย
มีด้วย
โอ้โห
อยู่ที่โครงการ The West Park
โอ
ค่ะ
นะครับก่อนถึงเดอะมอลล์ประมาณห้าร้อยเมตร
้
อ๋
ฝั่งเดียวกันนะครับ
ค่ะ
อ
ที่ที่นครราชสีมา
ใช่ค่ะและยังมีอีก
แล้วก็ มีอีกก็คือที่เชียงใหม่นะครับที่เชียงใหม่ก็สามารถไปทานได้หลายที่เลย
ค่ะ
อืม
มีที่ไหนบ้างคะ
สาขาแรกก็อยู่ที่นิมมานเหมินซอยหนึ่ง
อ่า
นะครับผมก็
ตอยไปมาแล้ว
ไปมาแล้วนะคะ
เออไปเที่ยวหาผมได้ผมอยู่ที่นั่น
<laughs> อ่า
ได้ค่ะ
แล้วก็จะมีสาขาห้างพอมเมนาดารีสอร์ทมอลล์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีสาขาที่ Central Festival ชั้นหนึ่ง
อ่ะเชียงใหม่นั่นเองนะคะ
นะครับ
เปิดที่มายายังคะ
แล้วก็ เออไม่ยากไม่มีมันใกล้มันใกล้นิมมานไปหน่อย
อืม
มันใกล้ดีมาไปหน่อย
นึงอะไรเงี้ยเออ
พอดีไปดีมาดีกว่า มันใกล้ๆกัน
ใช่แล้วก็ย่างกุ้งถ้าเกิดใครที่พม่า
โอ
นะครับ
้
คือถ้าหนูไปพม่าหนูไม่มีอาหารจะทานก็มาที่มิกได้ด้วย เปิดที่ย่างกุ้ง
ใช่ครับอยู่ที่นายไมล์
นาย
อยู่ห่าง
อืม
มา
ก็คือออกจากสนามบินทางเข้าเมืองประมาณสักกิโลหนึ่งอยู่ด้านซ้ายมือเลย
โอ้โหมาต้อนรับอ่ะ
โอ้โหทำเลดีเนาะโอ
อยู่ด้าน
เออ
้
หน้าของโรงพยาบาลวิกตอเรียนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครไปเที่ยวที่ลาวเรามีที่เวียงจันทร์
ค่ะ
มีที่ลาวด้วยอ่ะ
เฮ้ย ไปมาแล้วเราแต่ว่าไม่เห็นน่ะ
นี่นี่นี่
ก็อยู่ที่แลนด์มาร์คของเราเราอยู่ที่ลานน้ำพุเวียงจันทร์
อยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ
ร้านน้ำพุ
นะครับ
ผ่านด้วย
นั่นไง ต้องห้ามพลาดนะคะ
อืม
ซึ่งร้าน Mix Restaurant and Bar ของเรามีหลากหลายสาขา คุณผู้ชมใกล้ที่ไหนไปไปที่นั่น
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่อย่าลืมนะคะ ถ้าบอกว่ามาจากรายการชีฟเชฟของเราลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
และสำหรับวันนี้นะคะ ก็เวลาของรายการเราอาจจะหมดเพียงเท่านี้แต่ว่าเรายังมีช่องทางเนาะในการติดต่อของร้านมีที่ไหนบ้างคะ
หมดแล้ว
ดับเบิลยู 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 ดอท มิกเรสตอรองแอนด์บาร์ ดอท คอม
อ่
โอเค
ต่อต่อกัน
านะคะ
ตามด้านล่างนี้เลยนะจ๊
เลยนะครับ
ใช่ที่เราขึ้นก็สามารถดูได้เลย
ะ
โอ้โห ขออีกทีสิคะแม่นะคะ
อ่า นะครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเนาะ
ไปกินของหวานต่อได้เปล่าอ่ะ
ใช่ ยังมีเยอะนุ่นบัวลอยก็รอเราอยู่นะคะ นี่ก็ยังรออยู่เอ้ย อย่าเพิ่งขนแป๊บนึง
อ๋อเหรอ
แต่สำหรับจะปิดรายการไปจังคะ มันมีท่า รายการเรามีท่า
ชีฟเชฟ
ห้า
ชีฟ
ชีฟเชฟ
ชีฟค่ะ
ชิป
เชฟ
ชีฟเชฟ
เชฟโอ
เย่
โอเคเดี๋ยว
เค
โอเค
ทำพร้อมกันนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการชิฟเชฟหมดลงแล้วค่ะ เราพบได้ทุกวันเสาร์นะคะ เวลาบ่ายสองโมงถึงสองโมงครึ่งค่ะ แล้วมาแกะสูตรไปพร้อมกันกับพวกเราชีฟเชฟบ๊ายบาย
ชิป เชฟ
สวัสดีค่ะ โอ้โห ไปแล้วค่ะ
ไปไหนอะ
ไปต่อไอติมค่ะ ว่าจะละลาย